มาเถอะพวกเรา
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย มา โอเค ได้ไหมพี่ตี
คุณหนันคุณหนันต้องไม่มือนะวันเนี้ย
คุณอาจจะเก็บมืออาล่าสุด
ฉลองครบรอบเหรอครับคุณ
ฉลองครบรอบใช่ไหมคะ
ครบรอบวันเกิดแม่
วันที่สิบสาม ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ วันเกิดแม่
วันเกิดแม่
ใช่
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ anniver หรอ
แล้วทำไมดอกไม้อะไร
เออ
เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะคุณ
ทำไม
อ๋อก็เป็นอ่าใช่
เออ
อ่า
anniversary แล้วก็แล้วก็วันเกิดคุณแม่ในวันถัดไป
เห็นไหมล่ะ เกือบแล้ว
กี่อันนี้กี่ปีแล้วแต้ว
เกือบแล้ว
สี่ปีแล้วค่ะ
โอ้ยเร็วเนาะแป๊บ
เออ
อันนี้คือเข้าเรื่องนี้เลยเหรอ
เดียวเอง เข้าเลย
เข้าเลย
เอาเลย
แล้วมันร้อน
อากาศมันร้อนคุณ
อันนี้คือเป็นเรื่องหลักเลย โอเค
แสดงว่ามันก็จำได้ง่ายเพราะว่าอ่ะวันนี้มันครบรอบพรุ่งนี้วันเกิดแม่จำง่าย
ใช่ไหม
ก็ไม่ใกล้กันก็จำได้อยู่
เออเป็นไงบ้างสิ
มันมันเวอร์วังขึ้นทุกปีไหมคะคุณ
ไม่หรอกค่ะ มันเรียบง่ายขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่า
อ๋อมันมันมันเรียบง่ายขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่หมายถึงว่าแต่ว่าแบบคือความสุขมันไม่ควรจะงะยากอะเนาะก็เป็นอะไรที่แบบเรียบง่าย
เออ
แล้วก็จริง ๆ มันควรจะแบบมีทุกวันหมายหมายถึงว่าเรามีความสุขได้ทุกวันอ๋อใช่ค่ะ
เอาเรียบง่ายนี้อ๋อ
เป็นไงบ้างสี่ปีแล้วมันยังสม่ำเสมอเหมือนเดิมหรือมันเพิ่มขึ้นแต้ว
ก็เรียกว่าแบบเรียบง่ายแต่ว่าก็เข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์กับชีวิตช่วงนี้ที่เราอยากแบบว่าผ่อนคลายสบายๆกับ
ก็ดีนะคะแต่ว่าก็เป็นเหมือนแบบเพื่อนที่คอยคู่คิดกันมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะได้คำปรึกษาอะไรที่เราบางทีเรารู้สึกว่าเราเราขาดตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยได้
กับทุกเรื่อง
เรียบง่ายแต่มีเซอร์ไพรส์ไหมครับคุณ
แสดงว่า
เอออืมมีเซอร์ไพรส์ไหมนะก็เป็นดอกไม้อะดอกไม้ก็เซอร์ไพรส์แล้วแหละ
การ์ดด้วยปะ
ใช่การ์ดการ์ดการ์ดแต้วเขียนให้
จริงๆแบบ
นั่นสิจำไม่ได้แล้วเวลาน้อย
จริง จริงๆอย่างแบบในทุกๆปีแบบเวลาครบรอบอย่างเงี้ยเราคาดหวังไหมว่ามันจะต้องแบบ
ค่ะ
มันต้องมีอะไร
มีอะไรพิเศษต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยคาดหวังไหม
ใดๆ
ไม่นะแต่ว่าแค่แบบว่าจำได้อะนะตอนเนี้ยแต่ว่าแบบชีวิตมันมีอะไรให้เราทำเยอะมาก
เออ เราหรือเขาจำได้
ทั้งคู่
<laughs> เพราะอะไรไม่ค่อย
ไม่ต่างคนก็ต่างมีภารกิจอะไรอย่างเงี้ยในการแบบอาจัดการชีวิตตัวเองงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบว่านึกถึงแล้วก็เอ่อเติมความสุขให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความสบายใจก็โอเคแล้วค่ะ
งาน
มีคนลืมบ้างไหม
ๆอย่างในอย่างใน
อะไรนะ
มีคนลืมบ้างไหมสี่ปีที่ผ่านมา
เออไม่มี
มีบ้าง
ไม่มี
หรือว่าเรา
ยังไม่มี
เรามีพิรุธ
แต่ ต่อไปไม่รู้
เอ้ย
อย่างอย่างอย่างในช่อดอกไม้มันมีอะไรซ่อนอยู่มั้ย
<laughs> มันมี
กล่องเกิงหรืออะไรยังไง
หาได้หาดีหรือยัง
มันมีอะไรซ่อนอยู่
โอ้
เอาโปรยมาขนาดนี้ต้องได้นะ
โอยมาขนาดนี้
อย่าดิแกอย่ากดดันดิ มันคือความแบบพิเศษ คือเขาแบบตั้งใจเลือกตั้งใจเห็นว่าแบบเออมัน
อ๋อ
คือเขาก็จะเลือกช่อที่มันพิเศษอะหมายถึงแบบ combination สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า พี่ก็นึกว่ามีอะไรแอบอยู่ในดอกไม
ไม่ไม่ไม่ก็
้
ไอกระดาษที่ห่อมันพิเศษอยู่
หรือว่าบางดอกที่มันยังไม่บานแล้วมันมีอยู่ในเกสรอย่างเงี้ยเธอ
เออ
ไม่มีไม่มี
เออ
ซ่อนไว้
มันสวยของมันอยู่แล้ว ดอกไม้มันสวย
อ๋อ
เออ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยชอบ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันบางทีเราเราชอบแบบอะไรที่เราตั้งตัวได้ หมายถึงว่า
อ๋อแสดงว่าหลังจากนี้นายนายก็ต้องบอกว่าจะทำอะไรก็ต้องบอกเลยอย่างนี้เหรอ
in control ไม่หรอกก็เอ่อให้มันเป็นไป
ตาม
ตามโอกาสค่ะ
เวลา
จริงๆมันมีความกังวลไหมว่าเออมันต้องสวยตลอดไปหลังจากนี้
ใช่ค่ะ
เออ
ก็อยากสวยตลอดนะ เออ เราก็ต้องดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนต้องเหมือนต้องพร้อมตลอดงี้เหรอ
ไม่สิ
อ๋อ
เพราะมันรู้ว่า
มีเนาะไม่ไม่ไม่
เหมือนรู้ว่าจะถามอะไร
ไม่ไม่
ถามอะไรหรอ
ไม่
มีมีมี
คือไม่คือพอเราอายุมากขึ้นน่ะเราก็จำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
เออ อ๋อ
ถูกป่ะเพราะว่าบางทีตื่นมาก็ตาดำเกินเบอร์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบบางทีไปยงไปยิมก็เมื่อก่อนจะแบบปล่อยหน้าเปลือยก็รู้สึกว่าเริ่มรักตัวเองไม่ค่อยได้บางทีก็ใส่วงใส่แว่นใส่คอนซีลเลอร์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่ อันนี้ แต่งหน้าไปยิมแล้วช่วงนี้
มีบ้างมีมีเป็นการเพิ่มความมั่นใจ
เออ คือชีวิตชีวิตเปลี่ยน
ไม่ติดขนตาด้วยไหมติดขนตาด้วยไหมไปยิม
ปัดแก้มนิดนึง
ไม่ติด
เขียนคิวหรือเปล่า
เดี๋ยวมันจะดูโป๊ะไป
เขียนเขียนคิวหรือเปล่า
ไม่เขียนแต่ปัดคิ้วอ่า
อ๋อ อ๋อ
แต่เป็น everyday look ที่สวย
เป็น everyday look ที่ดูธรรมชาติ
เออ
เออ อย่างแต้วเองคิดว่าแบบทางทางพี่เขาจะมีแบบ moment ที่แบบ อย่างนี้ไหมแบบคุกเข่าขออะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
คิดว่าเขาจะมีนิสัยเป็นคนอย่างนี้ไหม
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้คิดเลยค่ะ ไม่ได้คิดเลยค่ะ
เออ
ตอนนี้คือแบบ เอาว่าเราวัดที่ความสุข
อ่า
daily ไปอย่างนั้นดีกว่าค่ะ
หรือว่าแบบว่าอีกวันหนึ่งอะเป็นวันเกิดแม่เราเขาแบบถือโอกาสเข้าไปคุยกับแม่เราเลยหรือเปล่าอย่างเงี้ยคุณ
<laughs>
แผนสูง
ในส่วนของปีนี้ไม่มีอะไรเนาะ
อ๋อ
อ่า
แต่อันนี้คือ
เคลียร์ผ่านไปเรื่องเรื่องถัดไปเลย
ไม่
วางวางเยียแผนแล้วเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง แต้วมันเพิ่งปีแรกเอง
เออ
ไม่ไม่ไม่
มันเหลือตั้งเจ็ดเดือนหลังนะ
เอ้ยไม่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 
มีทริปต่างประเทศที่ไหนหรือยังปีเนี้ย
มีอยู่แต่ว่าก็
ชุดขาวไหมที่เตรียมไว้ในกระเป๋า
วันนี้ก็ข่าวนะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขามา
แต่จะหมดวันแล้ว
หรือมาแล้วอ่ะ
อ๋อ เออ
อย่าดีน่าเกลียด
เออ
เตรียมไหมเตรียมไหมแบบอาทริปต่อไปถ้าไปเที่ยวเราก็จะเผื่อไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา ไม่ค่ะไม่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 เตรียมก็วันนี้ก็คือแบบคือแค่ตัวเราเองอ่ะเรายังแบบว่าจัดการกับความไม่สม่ำเสมอของอารมณ์และอะไรต่างๆอยู่เลยเราก็เรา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 ดิวในสิ่งที่เราทำได้
อ่า เออเออ
เหมือนแต้วปล่อยจอยในเรื่องนี้มากเลยนะคะ
ดีกว่า ใช่ค่ะแต่รู้สึกว่ามันเรื่องเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันเหนือการควบคุมอ่ะเออแต่ว่ามันต้องแบบจอยๆเนี่ยแหละดีแล้วเพราะว่าจริงๆเรายังมีหลายอย่างที่ต้องโฟกัส
เออ แล้วคุณ คุณเขาปล่อยจอยเหมือนเรา
ไม่รู้ต้องถามอ่ะ
เอา
ว่า
ก็ต้องถามจากแต้วพี่ต้องถามจาก
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ฝากอะไรให้เราถามแล้วทำยังไง
พี่ พี่พี่ต้องถามจากแต้วสิเออ
คำถามมันจบเร็วปิดจบเร็วมากเลยไปปิดมาก
ก็ไม่รู้อันนี้มันแบบมันก็เป็น เรื่องของ เขาด้วยอะไรเงี้ยเราจะมาตอบแทนมันก็ไม่ได
เขา เอาเรื่องเขาก็มีเรื่องเราอยู่นะ
้ ก็มันก็มีส่วนที่เป็นเรื่องของเราแล้วมันก็มีส่วนที่ไม่ใช่เรื่องของเราเหมือนกัน
เอา
มันมีแววยังมันมีแบบกลิ่นกลิ่นมายังว่าแบบใกล้ละ
ตอนเนี้ย กินอะไรไม่รู้
ได้กลิ่นละ
กินอะไรไม่รู้
เออมันมี sense ยัง
ไม่มีไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นยังไม่มีกลิ่น
ยังไม่
อ๋อ
เอาจริงๆยังไม่คุยกันเลยเหรอแต้วว่าแบบ สักยังไงดี
มันไม่ไม่ไม่ได้คุยจริงจังอะค่ะก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราคือแต่ว่าบางทีมันไม่ได้ต้องเป็นอะไรที่พูดตรงๆอะแต่เราก็คือมันเหนือคำพูดอะเขาเรียกว่าอะไรมันต้องดูที่การกระทำเนาะแต่ว่าบางทีแบบ
ค่ะ
เราจะเชื่อแต่คำพูดไม่ได้เราก็ต้องดูจากการกระทำทั้งของตัวเราและของคนรอบข้าง
อย่างผู้ใหญ่มีมีถามเซลเซลบ้างหรือยังว่าแบบใกล้หรือยัง
ก็เนี่ยค่ะก็ผู้ใหญ่เนาะเนี่ย
ผู้ใหญ่ถามผู้ใหญ่ทางบ้าน
วายแรงเกิ
แรงเก
ผู้ใหญ่ทางิบ้าน
น
น
ทางบ้านผู้ใหญ่ทางบ้าน
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีค่ะ
เออ
อย่างแรงเชียร์รอบข้างมันทำให้เรากดดันไหมครับพี่แต้ว
เออไม่เลยค่ะแต่ว่าแต่ว่าคือโอเคมันด้วยอายุอานามใดๆมันอาจจะจำอ่ะทุกคนก็ไม่แปลกใจที่ทุกคนถามแต่แต้วรู้สึกว่าแต้วไม่ได้กดดันอะไรเลย
แต่เขาเข้าใจทุกคนที่เข้ามาถามเราใช่ไหม
ก็เข้าใจอยู่เข้าใจได
เอ๋ พี่ไม่ได้ก้ดดันอะไรกันนะ
อ่าไม่เป็นไรก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพราะว่ามันก็คือแบบอ่ะความแบบความสุขอย่างหนึ่งในชีวิตของคนที่แบบเนาะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ยังไม่ได้ยังไม่มองเห็นภาพว่าจะมีหนึ่งสองสามแบบครอบครัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใส่ชุดเจ้า
อ๋อยังยังไม่ไม่ค่ะ
feel ชุดโพเอมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เอลกิ่วปะย่า
ถามถึงวันเกิดคุณแม่ให้อะไรเป็น
ค่ะ
ให้อะไรคุณแม่ของขวัญ
ของขวัญคุณแม่
อ๋อก็มีเป็นของขวัญแบบว่า ติดไม้ติดมือนิดหน่อยค่ะซึ่งเพิ่งให้ไป
นิ้วแหวนใดๆ
ให้แบบเครื่องประดับใช่ค่ะ
ให้ต่างหู
หายากไหมคะเครื่องประดับนี้
ไม่ยากเลยค่ะก็เป็นอะไรที่แบบ แอบถามอยู่เหมือนกันว่าเอออยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอให้เขาก็แบบไม่คิดว่าเราจะให้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ เออเราทำให้เขา happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ให้ในนามตัวเองหรือให้ในนามคุณปนัยไปด้วยส่วนลงขันกันไป
ร่วมกัน
ลงขันไหมคะ
ก็เป็นของแต้ว
อ่
อ่
ค่ะใช่
าแล้วคุณนายง
า
คุณไหนครับเขามี
มีอะไรให้คุณแม่ไหม
ก็ไป เออในไปวันเกิดคุณแม่ค่ะซึ่งวันนั้นก็แบบค่อนข้างสำคัญของแม่เหมือนกันเพราะว่าแบบมีเพื่อนๆมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่ได้มาเจอแม่นานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าวันนั้นเป็นการรวมตัวมีญาติอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนแล้วก็เป็นบ้านที่แม่เขาทำเอง renovate อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เขาแบบ happy อยู่
เปย์ฉ่ำกว่าทุกปีไหมครับปีนี้เปย์
อะไรนะคะ
เปย์ฉ่ำไหมคะ
ฉ่ำกว่าทุกปีไหมคะ
ให้แม่
สำหรับของขวัญ
อ๋อ
คุณแม่
แม่
ก็ ฉ่ำกว่าไหมเหรอก็ไม่ได้ฉ่ำกว่าก็
เลย
สม่ำเสมอตามกำลังทรัพย์ค่ะ
นะ
เพชรกี่กะรัตคะของคุณแม่
เอ้ยจิ๋วจิ๋วค่ะจิ๋วจิ๋วติดหูเพราะ
จิ๋วจิ๋ว อ่า
จะได้แบบ practical ใช้ได้ทุกวัน
อ่า
แล้วค่ะถ้าถามว่าเคล็ดลับในการแบบว่าทำให้เราคบกันได้นานคืออะไร
ก็คงเป็นเรื่องแบบ เอ่อใส่ใจรายละเอียดกันเนาะหมายถึงแบบใส่ใจความรู้สึกกันนะแต่ก็ว่ามันคือแบบเรื่องของการกระทำแหละเราก็ดูว่าเออ เรา support อะไรกันได้ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไหม
ครับ
ขอบคุณค่ะแต้ว
นึกว่าจะโยงเข้าเรื่องดวงละ
เออ
มี